สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะออกมากินข้าวในเถียงนาน้อยนะครับทุกคน วันนี้ฝนตกทั้งวันครับ ก็ทำให้อากาศเย็นดีหน่อย เอ้า มีรถใครมาจอดอยู่หน้าผมเนี่ย อ้าว ใครเอ่ย อ้าว ไอ้เล็ก โอ้ไอ้เล็กมาต้อนรับแล้วครับ อ้าวไอ้เล็กจำกันได้หรือเปล่า โอ้วันนี้มากินข้าวอยู่นาครับ บรรยากาศเย็นสบาย อากาศเย็นดีครับวันนี้ เสียดายหนองไม่มีน้ำครับ น้ำแห้ง ชิงช้าก็ทำวันนั้นแหละครับทุกคน เพิ่งทำเสร็จครับ เอ้าใครมาอยู่หน้าผมเนี่ย ซูมดูเนี่ยใครมาแอบมาอยู่หน้าผมเนี่ย ไหนไหนไหน ว้าว ใครมาอยู่เนี่ยใครมาแอบอยู่หน้าผมเนี่ย โอ้ โอ้โหมีคนนะครับเพื่อนๆอ่ะเจอกันครับ เดี๋ยววันนี้ จะมีเมนูก้อยหอยครับ พี่ชายอยากกินครับ แต่ได้ข่าวผู้บางคนบอกว่ามีไข่มดแดงนะครับติดตามอยู่ในเฟซนะครับ <laughs> ก้อยไข่มดแดงกับก้อยหอยครับวันนี้ เจอกันครับ เรามาดูต้นไม้กันครับทุกคน ฝนตกแล้วเป็นยังไงบ้างนี่ก็ต้นมะม่วงครับ ต้นมะม่วงอันนี้เป็นชิงช้าครับทำไว้ให้ เด็กมาเล่นครับ อยู่ให้อยู่นาก็มีความสุขดีครับ แต่ก็แปลกใจอยู่ไม่รู้ว่าใครไม่แอบอยู่ก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านไว้ก่อนว่ามีคน มาอยู่ หน้าก่อน อันนี้ก็รถประจำตำแหน่งครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าว อีกหน่อยก็จะได้กินมะม่วงแล้วครับ เข้ามาก็จะเจอโอ้โหกล้วยไม้ครับทุกคนกล้วยไม้ ฝั่งนี้ก็เป็นกล้วยไม้สีขาวโอ้ยสวยงามครับ ฟองนม ป้อมหนึ่งเออเจ๋วเจ๋ว อ้าวเอ็ดยังไอ้
ไฟช็อต
โอ้โอ้โอ้ล้มล้ม
ฝนตกใส่
โอ
ฝนตก้ใส่ไฟช็อต
ฝนตกบ่
ซ่อมไฟฟ้าครับผมเป็นคนสวนครับ
อ๋อ อ๋อคนสวน
ครับ
คนเสียคนสวนมาดูแลนาให้ครับทุกคน
คนซูเปอร์
หลับเลย
ฮัลโหลป้า เออ
ตอนนี้เลย
เอา
คนสวนทำอะไรครับ
ผมมัน ขวางหูขวางตาครับ
อ๋อ
อะไรนิดๆหน่อยๆขวางหูขวางตาไม่ได้นะลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้านายจะว่าครับ
เดี๋ยวคนสวนกำลังจะซ่อมไฟให้นะครับทุกคน
เจ้านายจะว่าครับ
อันนี้เป็นโทรทัศน์เก่าๆครับเมื่อ30-40 ปีก่อน
ก็ตีค่อยเลยเนาะแบบนี้
อันนี้น่าจะเป็นขาวดำเนาะ
ขาวดำไหม
เขาดำทั้งหมด
ยุคนี้
ต้องให้คนตีปะ
คนตีเชือกอยู่ทางหลังดิ
คนตี ข้างล่างเลย
เดี๋ยวมันติดกองไฟลวกหอย
ต้มซะก่อนเลย
เออนั่นล่ะ
มันต้องเพราะว่าเขาเห็ดมาพอดีนั่นเลย
ต้องปิดบลูทูธคุณ
เดี๋ยว ปิดไปแล้วปิดเรื่องไปเลย
ปิดบ่ได้ปิดบลูทูธอะไรเชื่อเลย
อันนี้บรรยากาศครับในเถียงนาครับ
เดี๋ยวนะ
แล้วโทรกลับไปก็ได้ เอามากินข้าวอยู่นา
ปิดนั่นคือปิดบ่ได้วะ
ค้างแล้วคุณชวนแล้วคุณมา เนื้อย่างเร็ว
มีอะไรไม่รู้
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับว่าเกิด อะไรขึ้นหรือเปล่า
เออกระดังไฟให้เสียงอะไรเหรอ มาจุดได้อยู่ เดี๋ยวจะมาจังหน่อย ตายเลย
เดี๋ยวเราขึ้นมาดูก่อนครับอันนี้เป็นแม่บ้านของพี่โบนะครับ
ค่ะ
พี่โหนง
เยอะวันนี้นี่มาเด้อเนื้อย่างวันนี้
ตายซ้ำ
ชุดใหญ่
โอ้โหสุดใหญ่เลยครับ
ชุดใหญ่ตอนนี้กำลัง
แต่อายผม
รอสมาชิกมา
เพิ่นอยากกินก้อยก็เลยทักไปหาก้อย
โอ้ไข่มดแดงก็มีหอยก็มีมันอีกกินได้บัดวัน
แต่สี่ภรรยาอยากกินเนื้อย่างครับแสดงว่าคู่นี้ไม่ได้คุยกัน
สงสัยสิตามใจเมียเด้อไหม
ส่วนคู่นี้ไม่ได้คุยกันครับคู่นี้
เมื่อไป
แถมมาคิดคุยว่าสองสามน้ำครับแต่ไม่ได้คุยกัน เนี่ยสิกินเนื้อย่างพออยากกินก้อยหอย
ลืมหนักลืมหนัก มาเห็นอากาศดีเพิ่นก็เลยจะกินเนื้อย่าง หอยเอ้ยกินดุอยู่แล้วหอยหัน
ขั้วขาดเลย
นั่นบอกเอา
ฝั่งนี้เป็นหนองน้ำครับ กลางหนองน้ำก็มี เถียงนาน้อย ข้างเถียงนาน้อยก็มี โอ้โห เพิ่งทำเสร็จหมาดๆครับ สิงช้า โอ้น้องฮักอีกคนนึงครับมาแล้ว โอ้ขึ้นฮอดอยู่ได้เนี่ย
มีอยู่แล้วเรา30 ปีแล้วบ่
เสียจ้อย เสียจ้อยซอยสี่ครับ
จากมือนี่ฮะ
เอ อ
แจ็คแล้วจุดอุ่นจุด
มาเยี่ยมมายามไอ้โบครับ โอ้ไปล่ะ
แล้วเนาะมันจะเมาแก้ว
จัก โอ้เขาล้นน้องนุ่งมากอะเขาล้นหัว
ครับ
เอ้ยน่ะ
ได้ยิ้มแล้วล่ะ
เจ้า
เออหนักยิ้มเห็นนะ
เตะบอลอบตได้เดี๋ยวนี้ มาเมื่อเป็นเมื่ออยู่ดอก
โอ้สวัสดีครับ เสียเปอร์ครับ
นะครับผม
โอ้ มาเจอกันครั้งนี้ดูบึกบึนขึ้นนะครับ
โอ้ครับ
โอ้โห อกใหญ่อกใหญ่
ประเด็น ออกกำลังกายมาครับ
หล่อขึ้นครับทุกคน
firm ครับ firm ใช่ตอนนี้ใหญ่มากครับ
ครับ ลองคุยให้ฟังหน่อยครับว่าออกกำลังกายเป็นยังไง จากที่ ยังไม่เคยออกกลับมาปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตอนแรกอะ ทันทนผอมมีพุง น้ำหนักแค่60 63ครับ
63
ครับ เลยอยาก firm ครับ ร่างกายมัน firm
ครับ ได้ข่าวว่า ขอหยิกนะครับ โอ้โหกับเนื้อ ตึงเลยครับ ไม่มีหนังย่นให้หยิกเลยครับ
ครับผม 63ตัวนี้น้ำหนัก75ครับผม
จาก 63
3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์
ขึ้น 75 อันนี้คือขึ้นแต่เนื้อ ขึ้นแต่กล้ามเนื้อนะครับทุกคน
ครับเหลือแต่กล้ามเนื้ออย่างเดียวครับ
ขึ้นแต่กล้ามเนื้ออย่างเดียว
ก็มีพุงนิดนึงครับยังไม่ได้ลีนครับ
ไม่มีไขมันครับ
ครับผม
โอ้โห
เพื่อสุขภาพครับ
เพื่อสุขภาพเสียเปอร์ครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาดูพี่ชายผมหน่อยครับ ขอหยิกหน่อยครับ <laughs> ขอหยิกหน่อยครับ <laughs> โอ้ มันแตกต่างกันช่าเหลือเกินนะไอายเนาะ <laughs> โอ้ขอบคุณเสียเปอร์มากครับ ที่ให้ความรู้ครับผม เจ้า
ยังเรียกได้นี่ฮะ
โอ้พี่น้องก้อยไข่มดแดงเอาเสียเปอร์ซิมแล้ว
ปิ้งไก่
เป็นอะไรเสียเปอร์
ปิ้งไก่ยายนิด
อืม
มื้อละจักโตเลย
ได้ยินข่าวว่าไข่มดแดงนี่เพิ่นเลี้ยงเอง
เรื่องอย่าง
โอ้
ไข่กระต้งต้ง
แซ่บ
เออ
ปันไข่เพิ่นเฮ้ยขอซิมกันเถอะหนึ่งสองสาม
แซ่บโอ้ แซ่บ
เป็นไหนไข่อายฮะ
แซ่บ
ตรงซัดซัด
<laughs> เจ้า
กัดกันหักตกเบิด
โอ้ นิดไหนหนึ่ง
มื้อนี้
ไก่ย่างน้องนิดแต่ดิ
ก้อย ก้อยไข่มดแดงครับ
ข้างลงบกส เด้
นี่หน่อยส้มตำ
อ๋อนิดหน่อยนิดหน่อยมันไก่
นี่มาส้มตำเออ
อืม
เอาเซเปอร์ซิมเป็นยังไง
ก้อยหอยใช่ไหมครับ
เลียก่อนนะ
<laughs> อ่ะเอออ่ะเสียเปอร์ก่อน
อยากส่งอยากสมัครจักหน่อย
เสียเปอร์เราเสียใจนะ
แน่นเอี้ย
แจ๋ว
ให้ใจใจด้วยเอ้า
เสียใจ
เจ้าเอี้ยเป็นอยู่บ่ปะ เรียกอะไรอยู่
<laughs>
ดิ้นแข็งเลย
บอกว่าเยอะเว้ยเรีย
ช่วงนี้ขาดแคลน
อืม
โอ้โหเร็วมากครับ <laughs> แซ่บ
ถ้าบักบอลอยู่กับเรื่องเลี้ยวไว้ใจบักบอล
คนสวนมากินอย่างเลยบ่มัน
ผมมีหน้าที่ทำสวนครับ
โอ้ขอบใจนะ
บอลอยู่ข้างนมเนี้ย
ถ้าทำ
ช่วยผม
เจ้า
สวนเด็กสวน
ช่วยผมหน่อย โอ้ใครมาสิเถอะ
แล้วมันจะไปอะไรแบบนี้ขายรถหมดแล้ว
อันนี้ ก้อยหอยครับ
ย่างเอาบ่
รถน่ะตอนที่ไปเซ็นหย่ากันอยู่ในเฮือนค่ะ คุยน้ำพ่อน้ำแม่เขาแล้วน่ะ
ทุกคน
รถตู้น่ะให้เป็นชิดของพ่อแม่เขาว่าให้ออยแลนด์
อร่อย
เออ
แต่ถ้าบ่ส่งงวดนะผม
แซ่บ
ติดไปให้บักโอน
อืม
รถเก่งนะในเฮือนผม ตื่นมาจักหมู่บ่เห็นแต่ที่นอน
อ้าว ใครมาเอ่ย
ในห้อง
เอาเมื่อเมื่อไร
เอาเมื่อมันล่ะ
<coughs> อ้าว ใครขโมยมาหรือเปล่าครับดูครับ ใครมาหรือเปล่าไอ้เล็กเห่าทำไมเนี่ย โอ้เสียติครับโอ้สวัสดีครับโอ้เสียตินี่เองครับโอ้นึกว่าไอ้เล็กเห่าใครแน่เนี่ย
สร้างกันดีกว่า
เกี่ยวคุณละขวดหาขวดเนาะ
เออ
คอยกับขวด
ก็ต้องแน่นี่ไปใจก็ได้
เจ้า
จังบ่ยากไป